ข้อมูลตัวเลขทั้งหมดเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมาย
สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพบมาพ้อกันกับเจ๊แดง ทางช่อง YouTube เนี่ยนะคะ ทางช่อง YouTube เด้อค่ะ ช่องจริงเพจจริงเจ๊แดง แล้วก็เพจจริงๆอ่ะ มีแต่เจ๊แดงคนเดิมหวยแม่นๆนะคะ จำไว้ว่าหวยแม่นๆค่ะเนาะ อันแม่นนะก็บ่แม่นเด้ ต้องเจ๊แดงคนเดิมหวยแม่นๆเนาะ ทางเพจก็ได้ จั่งสิเป็นของแท้ แล้วก็ทองแดงผ่องแผ้ว นอกนั้นปลอมเบิดค่ะ ทั้งเพจปลอม ทั้งไอ้โปรไฟล์ปลอม ปลอมกันหลายอยู่ในเฟซนั่นนะคะ ช่องจริงๆ คือเจ๊แดงคนเดิมหวยแม่นๆ ทางเพจเท่านั้นเนาะค่ะ แล้วก็ลงอันเรียวน่ะ ลงเรียวเขาเจ้าก็ดูดเรียว ลงภาพนิ่งก็เอาภาพนิ่งเฮาไปเป็นโปรไฟล์ของเพิ่นเบิดค่ะ ผู้ใดไปเบิ่งทางอันเจ๊แดงทางเพจน่ะ ปลอมหลายเด้อค่ะ ฉันจะเขามาตอบก็ไม่ใช่เจ๊แดงตอบเนาะค่ะ หรือไม่ตอบ แต่ทางเพจจริงๆ เจ๊แดงตอบทุกคอมเมนต์ค่ะ ทางเพจเจ๊แดงคนเดิมหวยแม่นๆ ตอบทุกคอมเมนต์เนาะ ทาง YouTube ก็ตอบอ่านตลอดค่ะ เนาะ เพราะฉะนั้นติดตามเจ๊แดงทาง YouTube นี่แหละค่ะ แล้วคนเจ๊แดงคนเดิมหวยแม่นๆ ก็ไม่ค่อยจะได้ลงหวยให้เนาะค่ะ เพราะมันอาจจะผิดกฎของเขาเนาะ ก็ไม่ค่อยได้ลงหวยสักเท่าไหร่ จะลงเรื่อยๆเฉยๆ ลงเลี้ยวลงเลี้ยวไปทั่วทีปตามประสาเจ๊แดงล่ะค่ะเนาะ ยามว่างก็เข้าไป แต่หลักจริงๆ ก็อยู่ทาง YouTube เท่านั้นเนาะค่ะ โอ้ย ดูดคลิปของเจ๊แดงไป ดูดฮอดเรียว ดูดฮอดโพสต์ โอ้ย แต่แม่นบ่อายเนาะ เอาไปทำมาหากิน เขาเจ้าก็มีโฆษณา มีเงินเข้าเด้ค่ะ เจ๊แดงสิไปปรึกษาฝ่ายใด ได้ไปแจ้งความกับอันตำรวจก็แจ้งมาแล้ว ลงบันทึกประจำวันไว้แล้ว ต่อไปก็สิเอาจริงเอาจังบ่ เข้าไปในค้นน่ะ มีทุกวันนี้เพจปลอมเขาลงแจ้งชื่อที่อยู่ของเขาไว้ใน ก็สิตรวจง่ายค่ะ ตรวจง่าย เขาลงชื่อไว้ในเฟซบุ๊ก ตรวจง่าย เอาผิดง่ายเนาะค่ะ เดี๋ยวมีเวลาสักหน่อยเจ๊แดงเขาปรึกษาท่านที่ไอ้อิหยังก็ คุ้มครองผู้บริโภคเห็นไหม เออ ทางอำเภอเนาะ ไปปรึกษาเขาเบิ่งฝ่ายไอทีไอเธอของเขาน่ะ เพราะทุกมื้อนี้ต้องลงชื่อที่อยู่ สร้างรายได้ เจ๊แดงเขาไปเบิ่ง เขามีโฆษณา มีรายได้เนาะค่ะ เขาจะต้องมีที่อยู่จริงเพจจริง เอาผิดได้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเฮารู้แต่ก่อนมันก็จะบ่ชัดเจนว่าเขาลงฮอดเบอร์โทรนะเนาะ ทีนี้ละน่าจะได้เรื่องได้การสักทีกับเพจปลอมเนาะค่ะเนาะ เอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจ๊แดงแล้วก็สั่งครีมเข้ามาได้ใน 0928892568 ชุดละ 1,200 ค่ะ เจ๊แดงใส่ตัวนี้มา 3 ปีแล้ว 3 ปีแล้วเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ขายมาครบ 3 ปีแล้วเด้อค่ะ แต่ก่อนขายอยู่ 1,400 430 บาท ก็เอากำไรเนาะค่ะ พร้อมค่าส่งอีก 30 พุ้นเด้ ต่อมาก็มาขาย 1,300 เฮาได้กำไรแน่แล้ว เฮาก็มาขายขึ้น ทุกวันนี้ขายพออยู่ได้ค่ะ ให้ท่านผู้ชมพออยู่ได้เลย ถูกๆ เพราะว่าทางอันนั้นเขาเจ้าก็ขอร้องเขาเจ้าว่าให้ส่งให้ราคาต่ำลงกว่านี้แน่ เฮาก็ได้กำไร 5 บาท 10 บาทก็บ่เป็นหยัง เฮาอยู่ได้ เพิ่นอยู่ได้เนาะค่ะ ขายในราคาเต็มมาปีหนึ่งแล้ว ก็มาขายอยู่ที่ 1,300 อีกปีหนึ่ง ตกปีนี้มาขายอยู่ที่ 1,200 ลดโปรแล้วลดเลยแหม โปร 1,200 แล้วลดเลย <laughs> ยังบ่ทันได้ขึ้นนะฮะเนาะ มื้อมาจัดมื้อกี้นี่ 1,100 บาท เจ๊แดงก็มา เอ้า 1,200 กับ 1,200 เอาใจใหญ่สู้คือกันล่ะนะ แล้วก็ยาสายตา บำรุงสายตามีค่ะเนาะ กินแล้วสายตาดี บำรุงตับอ่อนบ่ให้เป็นตาขึ้น เบาหวานขึ้นตาค่ะ ตัวนี้นะ ตัวยาเนี้ยช่วยบำรุงตับเราด้วยนะ ตับอ่อนเราด้วย ไม่ให้เบาหวานขึ้นตาเนาะ แล้วก็แคลเซียมแก้ปวดเกา แก้ปวดกระดูกนะคะเนาะ ก็สั่งเข้ามาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ เอ้า หวยอาจารย์มหาโชติส่งเข้ามาให้แล้ว บ่ต้องไปฟังเพิ่นเว้าดอก เพิ่นสิเว้าหลาย แล้วเว้าบ่จบ ให้เจ๊แดงเว้าโฆษณาขายครีมอย่างเดียว กับเบิ่งตัวเลขก็วิ่ง 80 ล้านน่ะ วิ่ง 80 ล้าน หมายถึงว่า เพิ่นเปรียบเทียบว่าวิ่งตัวนี้ 10 ล้าน ตัวชัดอะ ตัวรองลงมาคือวิ่ง 5 ล้าน คือให้ความหมายว่าวิ่งตัวนั้นเยอะ วิ่งตัวนี้น้อย ประมาณนี้ล่ะ คันสิวิ่งตัวนั้น 10 บาท ตัวนี้ 10 บาท ก็บ่แม่นเนาะ เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นค่ะท่านผู้ชมนะ อย่าซื้อผิดที่ผิดกฎหมายเนาะ อย่าผิดกฎหมายนะคะ ประชาชนอย่าทำผิดกฎหมาย ขอร้องประชาชนอย่าทำผิด <laughs> อย่าห้ามเล่นของหวยที่ผิดกฎหมาย เล่นลอตเตอรี่ได้ค่ะ ที่มันถูกกฎหมาย รัฐบาลจั่งสิบ่จับเฮาเนาะ ถ้าของเขาน่ะ ถูกมันก็เป็นผิดมันก็เป็นถูกค่ะเนาะ ของเฮาผิดก็เป็นผิด ของเขาเนี่ยผิดเป็นถูกค่ะ <laughs> กินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว ไม่ต้องไปแบ่งให้เจ้าใหญ่หรอก ให้กินแบ่งรัฐบาล เงินรัฐบาลก็สิออกมาหาเฮา เดือนละ600บ้าง เดือนละ300บ้างเนาะ รัฐบาลคืนมาให้เฮานั่นล่ะค่ะ เนาะ แล้วก็ เจ๊แดงนี่ เอาเจ๊แดง ขอเว้าก่อนค่ะท่านผู้ชม ขอเว้าก่อน นี่มาใหม่ นวัตกรรมใหม่ เจ๊แดงใส่หมาดๆ มื้อคืนกับมื้อเช้านี่ เจ๊แดงทดลองก่อนหมู่เลยค่ะท่านผู้ชม หน้าตึง โอ้ย ได้ใหม่ถูกใจเจ๊แดงค่ะ ถูกใจเจ๊แดงเลย ของเดไอคอนเนาะ เดไอคอนเจ๊แดงก็ได้ เป็นสมาชิกนำเพิ่น เจ๊แดงก็อยากลองใช้ แล้วก็อยากให้มาท่านผู้ชมมาใช้นำนี่แหม ตึกหยดเดียว เจ๊แดงใส่แก้มข้างซ้ายหยดหนึ่ง แก้มใส่ขวาหยดหนึ่งค่ะ เนาะ หยดหนึ่ง จึ๊บ มา หอม กลิ่นหอมอ่อนๆ ค่ะ โอ้ย ประทับใจแฮง ประทับใจแฮง ถูกใจคนมักสวยมักงามเจ๊แดง เซรั่มนวัตกรรมใหม่ หน้ากระจก เซรั่มหน้าใสเหมือนกระจกเลยค่ะ แต่เบิ่งหน้าเจ๊แดงใส่เบิดอันนี้แล้วเนาะ สิเป็นจั่งใดเนาะ โอ้ย นวัตกรรมใหม่ เอ้ย ถูกใจเจ๊แดงคัก คนมักสวยมักงาม ทั้งหอม ทาแล้วมื้อเช้านี่ นี่แก้มหยดหนึ่ง นี่แก้มหยดหนึ่ง เจ๊แดงก็ทา ทา ทาทั่วใบหน้าเนาะ ตึงค่ะท่านผู้ชม ทาได้หน้าท่านจะวิ้งทั้งวันนะ มื้อมาฮอดเจ๊แดงก็ใส่เลยกลางคืน มื้อเช้านี่ก็ใส่ค่ะ เอาใส่ทีๆ ใส่ลองเบิ่ง โอ้ย เจ๊แดงก็สิอายุ 30 เนาะ ไปทางใดก็จะว่าอายุ 45 ว่าสิถึง 45 บัดนี้ ไปลางหม่องก็ว่า 55 เพิ่นว่า อ่ะ เจ๊แดง 62 ปีแล้วค่ะ 62 ปีแล้ว คนบ่แต่ง คันแต่งนี่งามค่ะท่านผู้ชม งามทุกคนเลย สิบอกให้นะ สวยทุกคน งามทุกคน คนที่แต่งนั่นนะ คนขี้เหร่ก็เป็นสวย คนงามบ่แต่งน่ะก็ขี้เหร่เด้อค่ะ รูปหน้าเขาเจ้างามงาม ปากตางาม แต่ว่าท่านไม่แต่ง คนขี้ฮ้ายไปแต่ง เขาจะงามแบบมีเสน่ห์เลยนะ ชวนมอง มีเสน่ห์ชวนมอง ถึงหน้าตาเขาจะไม่สวยเลิศ แต่ชวนมอง คนหน้าที่สวยเลิศๆ น่ะ ไม่ชวนมองเด้อค่ะ มันมองแล้วมันจืด มันน่าเบื่อ ท่านต้องแต่ง ต้องแต้ม ต้องให้มีสีสัน มันถึงจะมีเสน่ห์ที่หน้าตาเนาะ คนเห็นเบิ่งหน้า เบิ่งหน้าตาและทรงผมเท่านั้นอันดับแรกเนาะ มองผัดผิดการแต่งตัวปั๊บแต่มองจ้องหน้าคุณ ทรงผมต้องดูดี หน้าตาก็ต้องดูดี เสื้อผ้าก็ต้องดูดีค่ะ ตีนผมให้ลำเกลี้ยง ตีนซิ่นให้ลำเพียง ปาด เจ๊แดงคือเว้าไปเว้ามา 9 นาทีละ โอ๊ย ไปเบิ่ง เอาทักมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ สั่งซื้อ 0928892568 ค่ะ 699 บาท 699 บาท ส่งฟรี ฟรีปลายทาง ฟรีค่ากล่อง ฟรีค่าส่ง ตอนนี้ ราคานี้เนาะค่ะ ฟรี ช่วงใหม่นี่ฟรี แต่อาจจะต่อไปทางหน้าอาจสิบ่ฟรีเด้ค่ะ บ่ได้กำไรนิดเดียว 5 บาท 10 บาทหนึ่ง เสียเวลาแอดมินพร้อมเด้อ เอา เท่านี้ล่ะ ไปเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะ เบิ่งตัวเลขก็สินานแหน่เด้อค่ะเด้อ บัดนี้ ไข้ย้ายอยู่ แต่ว่า อาจารย์โชตินะ อาจารย์มหาโชติ นี่ค่ะ บนวิ่ง 8 10 ล้าน วิ่ง 1 7 0 5 ล้าน แต่ก่อนคือวิ่งสองตัว บัดนี้มาวิ่งสามตัวเลย เอ้า มันสิยากหยังนะ ตัวเด่นคือ 8 ตัวรองคือ 1 7 0 เนาะค่ะเนาะ เอาตั้งสี่ตัว มันออกสามตัว ให้มาสี่ตัว ก็มันถืกสามตัวก็บ่เป็นหยังเนาะ อาจจะ 81 17 10 18 17 81 87 80 เอา อ๋อ เพิ่นจับคู่มาให้แล้ว 18 08 78 ถ้าหลัก 8 เนาะ แล้วก็จะมี 85 แล้วก็ 98 มาด้วย ตัวรอง 0 05 07 09 เพิ่นเขียนให้มาจั่งซี้เด้อ ตัวรอง ตัวกันก็คือ 95 05 09 แล้วก็ 80 ตัวรองก็เคยออกแล้วค่ะ ตัวรองนะ งวด 05 ออกอยู่นี่ งวด 72 ออกอยู่นี่ งวดอิหยังล่ะ ออกหลายงวดอยู่ค่ะ ออกประมาณสามงวดนี่ล่ะ เจ๊แดงก็จำบ่ได้เนาะ แล้วก็ข้างล่างวิ่ง 8 10 ล้านค่ะ วิ่ง 8 คือกัน บนกับ 8 ล่างกับ 8 เนาะ สิเป็นตัวใดล่ะ ก็สิบ่ 1878 นั่นบ่ ฮึ 58 นั่นบ่ ฮึ เพิ่นก็จับคู่ให้เน้นที่ 08 02 82 เจ๊แดงเขียนเลข 8 บ่งาม บ่งามมื้อนี้ 98 84 18 กันคือ 15 50 52 8 กับ 5 ถ้า 0 มาก็ 50 08 02 ถ้า 2 มาก็ 02 82 52 ถ้า 5 มาก็ 50 52 58 บ่มี เอา 80 ล้าน 8 เน้นๆ เลยค่ะ 8 จับคู่มาเลย ล่าง 08 02 82 98 84 18 ติด 8 เนาะค่ะ ล่างเนาะ เอาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ แคปหน้าจอไว้ค่ะ โอ้ย จะให้ท่านผู้ชมใส่เด้เนาะ อ่ะ แคปหน้าจอไว้ แคปหน้าจอไว้ เดี๋ยวเจ๊แดงเอาครีมมาให้เบิ่ง เวลา เอามือเจ้าหนีติ เจ๊แดงเอามือเจ้าหนี ข้อยสิเบิ่ง นี่ค่ะ แคปหน้าจอได้ค่ะ ค่ะ จั่งบ่บังเนาะ แคปหน้าจอไว้ค่ะ มันหลาย ตาลาย ได้แล้ว ลองใช้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ อู้ย น่าใช้ น่ามอง น่าลอง The Icon Face นะคะ นวัตกรรมใหม่ หน้าเซรั่มหน้ากระจก โอ้ย หน้าเพิ่นสิใสปานกระจก ลองเบิ่งค่ะท่านผู้ชม 699 บาทเท่านั้นนะคะ 699 บาท เก็บเงินปลายทางหรือจะโอนก็ได้เลย สั่งสองขวดสามขวดไปต้อนฝากพี่ฝากน้อง เป็นของขวัญผู้ชายนี่ฝากผู้หญิงได้ค่ะ ผู้หญิงฝากผู้ชายได้ ผู้ชายก็ใช้ได้เด้อค่ะเด้อ โอ้ย หน้าท่านจะเรียบเนียนไร้ริ้วรอยเลย เฮ้ย ถืกใจเจ๊แดงคักๆ เอา ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆ ถูกหวยไปด้วยกันนะคะ งวดวันที่ 17 นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ